ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ พบกับผมทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราก็กำลังคุยกัน ระยะนี้ผมก็ชำระสะสางเรื่องของคำถาม มีคำถามจากแฟนรายการมาเยอะแยะเลยนะครับ อ้าวอย่างวันนี้ มีแฟนรายการท่านนี้บอกว่า มีปัญหา บอกว่าที่บ้านเนี่ย ปลูกต้นขนุนอยู่ค่ะ แต่กระรอก รังควาน เจาะ ทุกลูก ก่อนสุก ทุกลูกเลยค่ะ แบบนี้ สามารถป้องกันยังไงได้บ้างคะ นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นปัญหา ทีนี้เรามาคุยเรื่องปัญหาจาก กระรอก กระรอกท่านสังเกตดูไหมครับ นะบางคนบอกว่ามันยิ้มเห็นฟันเลยไม่ใช่ยิ้มเห็นฟันหรอกฟันมันยื่น นะพวกกระรอกกระแต หนูเนี่ยพวกนี้เขาเรียกว่าสัตว์ฟันแทะ นิสัยมันต้องแทะมันต้องกัด ถามว่าทำไมอ่ะไม่งั้นฟันมันยื่นมันยาวแล้วมันก็หุบปากไม่ลง นะครับมันเป็นแบบนั้นครับ คราวนี้ไอ้ที่มัน มารบกวนนั่นนะเพราะว่า มันก็มีความหิวอยู่ในตัวด้วย มันก็จะกินละแล้วมันเก่งด้วยมันรู้ไอ้ตรงไหนที่กำลังนิ่มๆนะมันกัดมันแทะสะดวกนี่มีพรรคพวกบางคนบอกโอ้ย ของผมไม่ต้องไปดูหรอกไม่ต้องไปนับอายุว่ามันจะเก็บได้ไม่ได้ ผมรอเมื่อไหร่นกมาจิกเมื่อไหร่กระรอกมากินนั่นแหละ ผมก็จะไปเก็บแล้วเพราะผมรู้ว่ามันกำลังสุกได้ที่ <laughs> อ้าวกลายเป็นซะอย่างนั้นมันไม่ได้ครับผลผลิตมันเสียหายถ้าเป็นคนที่เขาทำการเกษตรเพื่อการเพาะปลูกแล้วจะเอาไปขายมันขายไม่ได้นอกจากว่าต้องเอาไปแกะนะซึ่งก็ยุ่งยากไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เห็นพี่น้องครับวิธีป้องกันกำจัด กระรอกกระแตหนู ในอดีต เราทำไง ในอดีตเนี่ย ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เขาก็จะปลูก แล้วให้มีระยะ ให้มีระยะห่างที่ต้นใครต้นมัน นะครับ อ่าเรียกว่าไม่ให้โดดข้าม ไม่ให้กิ่งใบมันมาแตะกันจาก ต้นนี้แตะไปอีกต้นหนึ่งทำให้พวกกระรอกกระแตหนูมันเดินกันเรียกว่าเป็นสกายวอล์กเลยเนี่ยครับเขาก็ใช้เว้นระยะ ซึ่งในปัจจุบันนี้หลายคนก็บอกว่าทำแบบนั้นมันจะเปลืองที่ นะฮะแต่ยังไงผมก็ว่ายังเป็นเรื่องจำเป็นต้องทำมันเป็นพื้นฐาน ต่อมาวิธีกลง่ายๆก็คือตั้งแต่สมัยโบราณนะเขาก็ไปเอาสังกะสีแผ่นเรียบ นะครับมาหุ้มที่ลำต้น เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันปีนป่ายเข้าไป เพราะมันปีนไม่ได้มันปีนแล้วมันลื่นล้มแผลลงมา อันนี้ก็เป็นวิธีธรรมชาติสำหรับบางคนที่ ไม่กล้าที่จะไป ฆ่าแกงกระรอกหรือพวกหนู นะก็จะใช้วิธีนี้ นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเอาให้อยู่หมัด นะเดี๋ยวผมจะพูดถึงอิทธิฤทธิ์ของกระรอกกระแตต่อไป คืออะไร ก็คือว่า เราก็จะใช้ ยาครับ ไปล่อ แต่หลายคนบอกเคยใช้แล้วมันไม่สำเร็จ ที่ไม่สำเร็จเพราะหนึ่ง ดูซะก่อนยาปลอมไหม ผมไปเห็นเขาขายกันตามตลาดนงตลาดนัดนี่ของปลอมทั้งนั้น นะถ้าเป็นของจริงนะครับไอ้เม็ดสีฟ้าๆเนี่ยเม็ดขนาดหัวแม่โป้งเนี่ย นะครับ ลำดับแรก อย่าใช้มือ อย่าใช้มือไปหยิบไปจับ เพราะสัตว์พวกนี้ถ้ามันได้กลิ่น ของมนุษย์เนี่ย มันจะไม่ยุ่งเลย นะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้มือไปหยิบไปจับนะครับ ให้ใส่ถุงมือถุงมือแบบที่เขาย้อมผมอะนะบางๆแบบนั้นอะเราจะหยิบง่าย หรือจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้แล้วหยิบ เม็ดยา แล้วใส่บรรจุ ลงไปในถุงพลาสติกเล็กๆถุงน้ำจิ้มอะนะใส่ลงไปถุงหนึ่งสักสองเม็ด เสร็จแล้วก็เอาไปตอก ติดไว้ กับลำต้นไม้ เดี๋ยวนี้เขามีไอ้ที่ยิงครับเป็นเป๊กอะนะ ก็ก็ได้แต่ว่าบางคนที่เขาไม่ใช้ที่ยิงนะครับเขาก็จะใช้อะไรก็แล้วแต่มาตอก ให้ห่อยานั่นนะมันติด อยู่กับไอ้ตัวต้นไม้ นะทีนี้ไอ้พวกกระรอกกระแตหนูมันปีนมันป่ายมาพอมันได้กลิ่นแล้วมันหอมมันชอบ มันชอบกิน มันก็จะมาแทะ ก็จะมากัดกินยาหรือเหยื่อล่อ นะแล้วหลังจากนั้น มันก็จะเริ่มมีอาการ นะครับแล้วมันก็จะตายโซซัสโซเซแต่ว่าแหมอันนี้ ก็พูดกันตรงๆนะครับอย่างบางคนทำการเกษตรก็ไม่อยากทำบาป นะก็ ใช้วิธีนี้ไม่ได้แต่ถ้าเราทำเยอะแยะเราจะมานั่งสงสารกระรอกหนูไม่กี่ตัวมันก็ก็ไม่ได้ นะเพราะว่าต่อมาไอ้พวกนี้มันจะหิวน้ำแล้ว นะแล้วมันก็จะตายแห้ง นะบางทีก็เดินล้มตายอยู่ในสวนให้เราได้เห็นนะครับนั่นก็เป็นวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการห่อผลครับ การห่อผล อย่างบางคนบอกว่าใช้ถุงห่อ คือขนุนเนี่ยในปัจจุบันมันต้องห่อผลอยู่แล้ว ตอนต้นเล็ก จะมีโรคราดำ ไลโซปัสอาโทคาปี นะทำให้ขนุนลูกเล็กๆสีดำฟู มีแมลงหวี่มาตอมแล้วก็ตอมลูกนี้ก็ไปตอมลูกอื่นลูกอื่นก็เน่าไปด้วยเสียของ นะเสร็จแล้ว บางครั้งก็เป็นจุด แผลแห้งสีน้ำตาลน้ำตาล อยู่กับผิวของขนุนลูกเล็กอันนั้นเป็นโรคแอนแทรคโนสหรือบางทีเห็นเน่าจากหัว นะจากหัวขั้วลามลงมานะจากหัวขั้วลามลงมาตลอดอันนั้นก็เป็นเชื้อราอีกตัวที่ชื่อว่าโชนีโฟล่า นะครับก็มีราอยู่สามตัวเพราะฉะนั้นถ้าขนุนลูกเล็กๆเราก็เอาถุงกระดาษเอาไปห่อเลย นะครับแล้วก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราเอาไว้ ไม่ให้มันปลิวมา ทีนี้ บางคนบอกเคยเอาถุงพลาสติกไปห่อไม่ดี ถ้าถุงพลาสติกไปห่อถ้ามันมีเชื้อราติดอยู่แล้วเนี่ยมันจะเร่งให้เน่าเร็วขึ้นแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดคือต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อราเอาตัวอย่างเช่นเทรนนิวเนี่ยนะฮะไปฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อน นะครับฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนแล้วก็จะทำให้ อ่า เราเรามาห่อภายหลังก็จะทำให้ลูกเนี่ยสะอาด นะฮะคำว่าลูกสะอาดคือไม่มีเชื้อราติดอยู่ นะครับทีนี้สมัยก่อนเนี่ยห่อแค่ลูกเล็กพอลูกใหญ่ไม่เป็นไร แต่ในปัจจุบันเนี่ย ลูกใหญ่ นะครับมันก็จะมีปัญหา ว่าถ้าเผื่อว่า อ่ามัน เรียกว่ามีความชื้นสูง ไอ้ที่ผิวของผลเนี่ย มันจะเป็นลาดำๆแล้วมันก็จะเน่า นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พอเริ่มตั้งหนามเราก็ฉีดสารป้องกันกำจัดเชื้อราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ห่อโดยทั่วไปก็จะเอาถุงปุ๋ย นะครับ ห่อโดยที่ทำเป็นเหมือนสโลง แต่อย่างนั้น ก็ยังหนีไม่พ้นกระรอกกระแต มีบางคนเขาก็ ง่ายๆเลยครับ นะฮะ <laughs> ผมเคยเห็นบางคนเขาเอาเอาปี๊บ นะครับเอาปี๊บมาแขวนเอาลูกห้อยอยู่ในปี๊บไอ้อย่างนั้นก็ต้องปิดให้มิดนะไม่มิดมันก็ยังลงไปกินได้อยู่ดีละนะแต่ผมว่าเดี๋ยวนี้ถ้าง่ายๆก็คือเอาไอ้เนี่ย ไอ้ ไอ้ลวด ลวดตะข่าย ที่ กันนก หรือจะเป็นตะข่ายกรงไก่อะแต่ว่าซื้อไอ้เกรดที่มันไม่ไม่ต้องแข็งแรงมากนะครับ ก็มาทำเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเสร็จแล้วก็เอาไปหุ้ม กับลูก ก็ ทำได้อย่างนี้ก็ป้องกันได้แน่นอน นะเพียงแต่ว่าเราเสียเวลา ในการประดิษฐ์แล้วก็อุปกรณ์ในการห่อขนุนโดยตรงในปัจจุบันก็ยังไม่เห็นมีใครทำจำหน่ายเราก็ต้องทำแล้วก็ประยุกต์เอาเองนะครับอันนี้มันก็จะได้อานิสงส์ไปถึงเรื่องของอ่านอกจากกระรอก หนูกระแต นะก็ยังได้เรื่องนกด้วย โอ้นกวันนี้ก็ไม่ใช่เล่น นะถ้ามันหนักหนาสาหัสจริงๆเพราะว่าถ้ามันไม่หนักหนาสาหัสเนี่ยคนบ้านผมก็คงไม่ต้องทำพลุ กันนกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เสียหายล้มตายกันไปจำนวนหลายชีวิตนั่นก็เป็นเรื่องน่าเศร้าเอาก็สู้กันไปแต่บางคนที่ขี้สงสาร ก็ ปล่อย กระรอก นะแต่ทีนี้มันเราปล่อยแต่มันไปสร้างความเดือดร้อนกับคนอื่นอีกแล้วสายไฟฟ้าในสวนต้องระวังเลยครับจะหยิบจะจับเนี่ยเพราะบางครั้งไอ้สัตว์พวกนี้เนี่ยมันก็จะไปกัดแทะ นะฮะบางครั้งก็จะทำให้ไฟเนี่ยช็อตเสียหายได้ต้องระมัดระวังนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร